สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายครับ มาแต่หาหนูแล้วก็ล่วงหาเห็ดเลยครับ มาหาเห็ดบดครับมื้อนี้ บ่ได้มาหาหลายมื้อแล้ว จักสิเป็นจั่งใดก็ไปเลาะนำกันนะครับ มากับแม่น้องเม่นคือเก่าครับ พู้น นำหน้าไปแล้ว แม่น้องเม่นพ้อเห็ดแล้วครับ อื้อ หนามเกาะ ไปเบิ่งครับ มันสิได้หลายบ่ เห็ดบดครับ
มีแต่ดอกใหญ่
ๆ พ้อแล้วเนาะ
มีแต่ดอกใหญ่
โอ้ย ดอก
บ่ทันเฒ่าเด้นี่
พอดี พอดีซุป
ซุปก็ได้ แกงก็ดี
โอ้ย เห็นครับ
โอ้ย หลังขาวอยู่ นี่ว่าซุปเหลือแกงเลยที่บุญเนี่ย
ยังเหลืออยู่เนาะ
เหลือตา เอาเลยเนาะ
เอาเลย
โอ้ ขาใหญ่แฮง
โอ้ย
บ่ได้ซุปเด้อ รุ่นนี้แกงคัก
ๆ ดึงออกอยู่บ่
เสียมงัด
ขาใหญ่ขนาดเนาะ
โอ้ย ขา จังได๋จังหลงเหลือตาเขา
อุ้ย ดอกนี่ มีให้เลย
แกง แกงพอดี โอ้ย น้อยๆ ก็ยังมี
น้อยๆ ก็ยังเหลืออยู่ จะเห็นแก่เบิดเนาะ
โอ้
ใช่อยู่ ยังพออยู่
แกงหนึ่ง นี่ดอกนี่ ขามัน โอ้ บ่ได้ มันเฒ่า โอ้ อันนี้มันเน่า
โอ้ย กลางนี่ โอ้ย
ทีเด็ด
ทีเด็ดเลย
อุ้ย ดอกงามแฮงเด้อ
เก็บมันเลยครับ
มันอร่อย แกงก็ดี ซุปก็ได้ ยังขาวอยู่ปลายมัน พอดีแกง
พ้ออีกเด้อเนาะ
พ้ออีกจักสองขอนเนาะ อุ้ย ขาดอกใหญ่แฮง
ดอกใหญ่ ดอกหนา
เห็ดน้ำหมอก นี่ล่ะเห็ดน้ำหมอกของแท้เลย
ดึงหัวสั่น
บ่สั่นบ่ได้ ขาใหญ่ มันบ่ออก
ขาใหญ่เนาะ
นี่ดอกงามเลย
มาอีกนะแม่ จะขอน สองขอน
โอ้ย อ่อนได้นี่ มันหักขาใหญ่ มันจับหมด ขาอ่อนสอน
ดอกสุดท้าย โอ้ย เบิดแล้วครับ
งามแฮง ไปไป เบิ่งของมัน
แม่น้องมิ้นพ้อเห็ดบดครับ
เห็ดบด เฒ่าแฮง
บ่เฒ่า มันแข็ง เห็ดสุก
แต่ว่าเขาก็เอาซะนี่
เบิ่งดอกยังเป็นขนอยู่
เออ น่ะ ดอกเป็นขนได
หมอกมันบ่ลงทีนี่
ไปเบิ่งขอนเทิงนั่นน่ะ แช่น้ำ
แช่น้ำซุปได้อยู่ เหลืออยู่กลางพะลาน หลังก็ยังเป็นขนอยู่เนาะ
อ่ะ หลังยังเป็นขนอยู่
แก้วขนาด
ที่แม่นเพิ่นอยากเกิดเนาะ จะโกงอีหยังก็เกิด
มาหาขุดครับบัดนี้ พ้อเห็ดก็เลยเก็บนำ
พอ ต้องว่าเอา
มาเบิ่งฮูนี่ครับ ฮูเบ้า ว่าสิมีบ่ เบ้าขี้ควาย เสร็จแล้ว เป็นด่างๆ บ่
เป็นวัน
เป็นวัน เป็นด่างๆ ครับ เห็นบ่ครับ ฮูน้อยแท้
ฮูน้อยแท้
สุดบ่ ไปทางใดล่ะ
พี่
หมุนก่อน หมุน ให้มันมีงาใหม่
ดินโคตรแข็งเลย บ่คือหน้าฝน
เสียมก็บ่เข้า โอ้ เป็นตาพ้ออยู่เว้ย ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วครับ ลุ้นเด้อ ใหญ่ขึ้นแล้ว
โค้งค่ะ โค้ง สับอีก
โอ้ เด้อ งามอ่ะ ของงอมอ่ะเลยเพิ่นนี่
ฉลาดคักตัวนี้
ไปทางก่อน โอ้ มาทางพี้ก่อน สองรอบแล้ว
เห็นบ่
ผงอยู่ นี่ก็มีอยู่นี่ เห็นบ่ผงมัน เป็นผงอยู่ เบิ่งก่อน บ่มี
บ่มีบ่
ผมไม่ซื้อ มื้อนี้ก็พอได้ซุปได้แกงอยู่ครับ ไปครับ สิพาไปเบิ่งเห็ดเฮา นี่ครับเห็ดเฮา เห็ดแกง เห็ดซุป เห็ดเฒ่ารวมกันเลยครับ กะต่าหนึ่งพอดี อย่าลืมกดติดตามให้นักล่าถิ่นอีสานด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม